เพราะมันร้อนมากโยมจึงเห็นว่าอาตมาเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วโยมก็เกิดศรัทธาพอศรัทธาก็เลยถวายเอาถวายเอาคิดว่าหลวงพี่เหนื่อยไหม เจริญพร
จอร์จเธอดูสิ ดูสิความศรัทธาของญาติโยมจอร์จ โอ้ไม่ไม่ไม่นะ สาธุ
สาธุ
จอร์จ เธอเห็นศรัทธาญาติโยมไหมจอร์จ
ถวายค่ะหลวงพี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ไปถึงไหนคะเนี่ย
สุโขทัย โอ้ไม่ จอร์จเธอดูสิโควิด จะรอดไหม จอร์จ โอ้ไม่ โอ้ โอ้ไม่โควิด โควิดจะรอดหรือเปล่าโอ้
คุณไปโยมต่อ
เออ
อาตมาขอแค่โค้ก
เออ
อันนี้มอบให้โยมหมดเลยให้โยมร่ำรวยร่ำรวยรับไป
เออสาธุ ขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะจอร์จไม่งั้นเธอจะเธอเธอเธอจะได้ไปอยู่ในรถนั้น จอร์จ โยมโยมดู ดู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 ดวงตะเวนโยม สามสิบกว่าองศาโควิด
สามสิบห้าองศาครับ
เออตายไหมโควิดตายไหม
โควิดตายครับตอนนี้เราก็จะตายครับ แต่ไม่ได้ตายเพราะโควิดตายเพราะแดดครับ
มันตายไปแล้ว
เออเออเออ
ตอนนี้พระก็จะตายกันนะครับร้อน
เออ
ลอยไปตามสายทาน อยากลอยความหลัง
อ่าสาธุน้ำเด้อ
ให้ขยันให้จำไว้อยู่ใดถ้าขี้คานก็จนถ้าขยันบ่มีจนรวย
อ่าสาธุเด้อ สาธุน้ำเด้อ มาใส่ก่อนพ่อใหญ่
มาแต่นครสวรรค์ไปจะไปสมัครงานแถวเพชรบูรณ์
อ๋อ
ไปให้ให้ให้เจริญเจริญเนอะให้ใจในงานเลยท่าน
สาธุสาธุ
ลูกนกครับสงสัยมันตกต้นไม้
จะไปเลี้ยงเอาไปเอาไปรักษาก่อน ให้มันแข็งแล้วก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่า เขาก็รักชีวิตของเขาเมื่อเราเดินผ่านมา เราก็ช่วยชีวิตเขาได้ โดยให้น้ำให้ข้าวให้กำลังให้เขา แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ดีกว่าจะให้มนุษย์ใจบาปเอาไปกิน นะครับ
สาธุครับ
บ่มันตายจริงมันนี่รอยนึงเอาไอ้สี่ปล่อยไปหามาจ้าไปอยู่เด้อ
ไอ้ก็ปล่อย
ขานบ่ดีหรอกหน่อย แต่มันใช้บักม่วงยังหน่อยนึงเด้อ แต่จะไปเฮ็ดเทื่อเด้อมันไม่บ่ดีได้ไปขัดที่เขาก็รักที่เขาก็แต่บักม่วงแต่บักม่วงหน่อยนี่แซ่บ ไข่หอมหน่อยจัง
โอ้ย
โอ้ยคือตัวน้อยแท้
จังสิเอาไปกินบ่ไปบอกละ
จะสิไปปล่อยอยู่วัด เออเห็นเด็กน้อยมันมันคล้องนะเห็นมันน้อยสิไปปนใส่บักขามบักม่วงนะก็เลยไถชีวิตมาสองร้อยก็เลยสิไปปล่อยอยู่วัดนะอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อ เอาสาธุ
สาธุ
หลวงปู่เข็มแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ก้าวเท้าซ้ายลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
ยังนี่